วันนี้ใครที่เป็นแฟนบอลนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ เราจะพาไปเจาะลึกศึกแดงเดือดนะครับเดี๋ยวจะไปพาไปคุยกับคุณโจ้ผู้จัดทริปนี้กันเลยครับสวัสดีครับโจ้สวัสดีคร
ผมโจ้ครับสวัสดีครับ
ับทริปนี้ใช้ระยะเวลาเดินทางกี่วันครับ
ทั้งหมดเนี่ยเราเดินทาง แปด วัน ห้า คืนนะครับวันแรกเนี่ยเราจะนัดที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับประมาณสักสามทุ่มสามทุ่มครึ่งเราจะบินด้วยสายการบินการบินไทยครับ
อืม
บินตรงเวลาสวย
อือฮึ
นะครับเราจะออกจากที่เนี่ยประมาณสักเที่ยงคืนนิดๆจะไปถึงที่นู่นเนี่ยเจ็ดโมงเช้าแล้วก็อาหารเนี่ยเขาดูแลเราอย่างดีครับวันแรกเนี่ยเราจะไปที่สโตนเฮนจ์ก่อนนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเหมือนกันนะครับถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่สำคัญของอังกฤษเลย
ครับ ครับ อ๋อ อ่าฮะ
นะครับพอไปสโตนเฮนจ์ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะแวะทานคงทานข้าวอะไรกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปที่เมืองบาธนะครับเมืองบาธเนี่ยได้รับเป็นมรดกโลกเช่นกันที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ อืม
ก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะครับน้ำแร่เมืองบาธซึ่งสวยมากนะครับผมว่าเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจมากแล้วก็เราจะจบทริปที่เมืองบริสตอลนะครับก็ไปทานอาหารก่อนเข้าโรงแรมโรงแรมเนี่ยเราจะเลือกเป็นสี่ดาวทั้งหมดนะครับแล้วก็
ครับ สี่ดาว
อยู่ในใจกลางเมืองทั้งหมดนะครับดังนั้น
อืม
ทานคงทานข้าวเช็คอินก็สามารถออกไปเดินเล่นได้อะไรได้
ตื่นมาเช้าวันที่สามแล้วครับคุณโจ้เราไปเที่ยวไหนกันบ้างครับวันนี้
วันนี้เป็นวันที่รอคอยนะครับเพราะเรากำลังจะมุ่งหน้า
จริงไงฮะ <laughs> เราคอยสำหรับลิเวอร์พูลหรือเปล่าฮะอ๋อ
สู่เมืองลิเวอร์พูล นะครับใช่ครับผมลิเวอร์พูลครับคุณแบงค์คุณแบงค์เชียร์ทีมอะไร
โอเคนะ แมนยูครับแมนยูอ่ะลิเวอร์พูลวันนี้นะครับต้องรอฟังเลยครับ
<laughs> นะครับ ก็คือตอนเช้าเนี่ยพอเราจะออกจากโรงแรมและที่บริสตอลนะครับเราจะมุ่งหน้าไปที่เบอร์ตันออนเดอะวอเตอร์ก่อน
ครับ ครับ
นะครับเมืองนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่เขาเรียกว่าคอสโวนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นทุ่งหญ้าสลับกับเนินเขาสวยๆนะครับก็ไปถ่ายรูปเล่นกันแล้วเราก็ทานข้าวแล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปที่อีกเมืองหนึ่งชื่อเมืองสแตรทฟอร์ดนะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของเชคสเปียร์แล้วก็จะไปดูบ้านเชคสเปียร์กันซึ่งเป็นกวีชื่อดังของอังกฤษนะครับตรงนั้นจะเป็นบ้านสไตล์ทิวดอร์สวยๆเก่าๆนะครับก็เราก็ไปเดินเล่นตรงนั้นถ่ายรูป
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเดินทางไปที่ลิเวอร์พูล
อ่ามาสู่ลิเวอร์พูลแล้ว
อ่า ใช่ครับโดยที่โรงแรมที่เราเลือกไว้เนี่ยก็คือพูแมนลิเวอร์พูลนะครับโรงแรมเนี่ยจะอยู่ตรงอัลเบิร์ตด็อกเลยซึ่งเป็น
อืม
สถานที่เที่ยวสำคัญของลิเวอร์พูลนะครับเราก็สามารถออกไปเดินเล่นได้เราจะนอนที่ลิเวอร์พูลสองคืนนะครับ
อืมมาถึงวันที่สี่ครับเป็นวันที่แฟนบอลเนี่ยรอคอยแล้ว
ใช่แล้วครับ
นะครับวันที่สี่เรามีโปรแกรมอะไรบ้างครับ
วันที่สี่ตอนเช้าเนี่ยเราจะเดินเล่นย่านท่าเรืออัลเบิร์ตด็อกซึ่งเป็นท่าเรือเก่านะครับไปถ่ายรูปเราสามารถเดินเล่นตั้งแต่ Pier Head ได้เลย Pier Head เนี่ยก็คือตรงที่มีรูปปั้น The Beatles สี่ คนนะครับพอเราถ่ายรูปเดินเล่นเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะข้ามถนนนะครับไปที่ลิเวอร์พูลวันก็เป็นย่านช้อปปิ้งอ่าพอเที่ยงเนี่ยเราก็รับประทานอาหารซึ่งอยู่ในโปรแกรมอยู่แล้วนะครับตอนบ่ายเนี่ยเราก็จะ
อืมครับ ครับ
เดินทางไปที่แอนฟิลด์ละพอถึงสนามเสร็จปุ๊บเราก็จะจัดเตรียมเรื่องตั๋วเรื่องอะไรให้นะครับแล้วก็จะปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยอิสระแหละเพราะว่าที่สนามเนี่ยนะครับก็จะมีของที่ระลึกขอยืมผ้าพันคอนิดนึงได้ไหมอ่าใช่ใช่ใช่
ครับ ครับ ได้ครับอันนี้ใช่ไหมอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของที่ระลึกนะครับ
อ่า ใช่แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นตั้งแต่สมัยไปดูที่โอลด์แทฟฟอร์ดก็คืออย่างเงี้ยเขาจะเขียนเลยแมนยูไนเต็ดเจอลิเวอร์พูลนะครับตั๋วที่เราใช้เนี่ย
อืม อืม
เป็นตั๋ว Hospitality นะครับจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเข้าสนามได้แน่นอนแล้วก็จะเป็นอยู่ในโซน วี ไอ พี
ครับ
นะครับที่นั่งที่เราได้เนี่ยนะครับเราการันตีว่าเป็น long lower สองที่นั่งติดถ้าไปคู่เนี่ย
อืม
รับประกันว่าไม่ได้นั่งแยกกันแน่นอนนะครับ
โอเคเราดูบอลจบละแล้วหลังจากนี้เรามีอะไรต่อไหมครับ
เอ่อขึ้นอยู่กับผลบอลครับถ้าลิเวอร์พูลชนะเนี่ยทั้งเมืองจะมีสีสันจะสนุกมากเลย
ฮะ อ่า
โรงแรมเราเนี่ยอยู่ในกลางเมืองอยู่แล้วดังนั้น
ครับอ๋อ
เสร็จปุ๊บเราไปทานข้าวก่อนแล้วก็ออกไปร่วมแสดงความยินดีกับคนทั้งเมืองอ่านะครับ
อืมเข้าสู่วันที่ห้าครับคุณโจ้เราไปไหนกันต่อครับ
เราก็จะเดินทางไปที่ลิเวอร์พูล Cathedral ก่อน
ครับ
นะครับซึ่งเป็นโบสถ์ประจำเมืองลิเวอร์พูลซึ่งขนาดใหญ่มากใหญ่เป็นอันดับห้าของโลกเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะกลับมาที่แอนฟิลด์อีกครั้งครับเพื่อที่จะทัวร์สนาม
อ๋อ อ๋อรอบแรกเราไม่ได้ทัวร์เนาะ
นะ ใช่นะครับเราก็จะไปทัวร์สนามแอนฟิลด์กันนะครับก็จะไปดูความยิ่งใหญ่ของสโมสรแล้วก็เราสามารถไปเก็บตกของในลิเวอร์พูลช็อปได้ทัวร์สนามอะไรเรียบร้อยแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเมืองนะครับมาที่แมนเชสเตอร์แล้ว
อืม นี่เลยครับ
เรา เราไปเยี่ยมเยียนเขาหน่อยนะครับอ่า
<laughs> ใครที่เป็นแฟนแมนยูครับก็ได้ไปเหมือนกันนะ
ใช่พอเราไปถึงเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยเราจะไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดก่อน
ครับ ครับ
นะครับไป stadium tour เหมือนกัน
อ่า
อ่าสนุกมากผมว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ทัวร์สนามแล้วสนุกเจ้าหน้าที่ก็น่ารัก nice นะครับ
อ่า เรามีการจ่ายอะไรเพิ่มไหมครับ
อ๋อตรงนี้รวมในโปรแกรมหมดแล้วฮะ
ก็คือเดินเข้าได้เลยรวมหมดแล้ว
ใช่ทางบริษัทจัดการให้หมดแล้วฮะใช่สามารถทัวร์ทั้งสองสนามได้เลยเราถ่ายรูปอิ่มหนำสำราญแล้วนะครับเราก็จะกลับเข้ามาในเมือง
อ๋อ ครับ อืม
แมนเชสเตอร์แล้วก็พักที่นั่นอีกหนึ่งคืนครับ
อ่ามาถึงวันที่หกแล้วครับ
วันนี้เนี่ยเราก็จะแพ็คของออกจากโรงแรมตอนเช้าทานข้าวให้เรียบร้อยเราจะนั่งรถเพื่อลงลอนดอนแล้ว
ครับ ครับ
นะครับระหว่างทางเนี่ยเราจะแวะที่ Bicester Outlet เขาว่ากันว่าตอนนี้ใหญ่ที่สุดในยุโรปแหละนะครับก็จะปล่อยให้ช้อปปิ้งเต็มที่นะครับบริการอาหารกลางวันรอบนี้เนี่ยนะครับเราจะมี
อ่า ครับ
cashback ให้ ยี่สิบ ปอนด์นะครับอาจจะมีอาหารจีนอาหารฝรั่งอะไรพวกนี้ครับก็ไปหาทานใน
อืม
Outlet ได้เพราะว่าจะได้ไม่เป็นการรบกวนเนาะในการช้อปปิ้งครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเดินทางมาที่ลอนดอนเราจะถึงลอนดอนสักเย็นๆเราจะจองที่
อืม อ๋อครับ
Four Seasons ไว้
อืม
นะครับ Four Seasons เนี่ยถือว่าเป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อนะครับสำหรับคนไทยพอหลังจากนั้นเราก็เช็คอินที่โรงแรม
อืม ครับ
นะครับใช่
อืมก็คือนอนที่ลอนดอน
ใช่ครับ
มาถึงวันที่เจ็ดแล้วครับคุณโจ้วันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
วันที่เจ็ดนะครับเราอยู่ลอนดอนแล้วเราจะพาไป ไฮไลท์
อืม
นะครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของลอนดอนเลย
ครับ
นะครับเราจะไปพระราชวังบักกิงแฮมก่อน
อ่า
นะครับไปถ่ายรูปด้านหน้า
ครับ
นะครับเป็นที่ระลึกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะนั่งรถโค้ชไปที่ท่าเรือ Tower Bridge เราจะนั่งเรือจาก
มีนั่งเรือด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ เราจะนั่งเรือจากตรงนั้นครับล่องแม่น้ำเทมส์ไปเรื่อยๆ ระหว่างทางเราจะผ่านเซนต์พอลเราจะผ่านเทตโมเดิร์นก็คือแลนด์มาร์คสำคัญของลอนดอนนะครับ
อืม ครับ
ปลายทางเนี่ยเราจะไปหยุด stop ตรงบิ๊กเบนเราก็จะถ่ายรูปจากบนเรือนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเรือก็จะไปจอดท่าสุดท้ายที่ลอนดอนอายนะครับ เราก็จะขึ้นกระเช้าลอนดอนอายอีก
มีกระเช้าด้วย
ถือว่าเป็นชิงช้าสวรรค์นะที่สูงที่สุดในโลก ซึ่งเป็นขาเดียว พอเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เราจะมาทานอาหารเที่ยง วันนี้เราจองเป็น Burger and Lobster นะครับซึ่งร้านนี้ดังมาก
อืม
สาขาที่เราไปทาน lobster เนี่ยก็คือสาขา Bond Street ซึ่งตรงนั้นนะจะอยู่ตรง Oxford Street เลย คือย่านช้อปปิ้งสำคัญของอังกฤษเลยนะครับ พอทานเสร็จเรียบร้อยช้อปปิ้งต่อได้เลย แล้วก็ช่วงเย็นพอเราช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้ว เราต้องเดินทางไปที่สนามบินแหละ
อืม
นะครับ เพราะว่า flight ของเราเนี่ยออกสามทุ่มยี่สิบห้าถึงประมาณสักสี่โมงเย็น
ประมาณ
อีกวันหนึ่งใช่ประมาณนี้
ทริปเนี่ยทั้งหมดกี่คนนะครับ
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ท่านนะครับ โดยมีหัวหน้าทัวร์หนึ่งคน เราก็จะมีรถโค้ชคอยบริการเลย
ครับ
ขนาด สี่สิบสอง ที่นั่ง คือวิธีการเข้าประเทศอังกฤษนะตอนนี้นะครับ
ครับ
สิ่งที่เราเตรียมก็มีพาสปอร์ตทำวีซ่าให้เรียบร้อย เราก็เตรียมตัวไปได้เลยครับ ความตั้งใจของเราอ่ะ คือเราอยากให้คนที่เดินทางไปอังกฤษเนี่ย
ครับ
ได้ไปครบเลย เรามีไฮไลท์แลนด์มาร์คของอังกฤษและมีฟุตบอลด้วย มันเหมาะสำหรับคนไปแบบครอบครัวฮะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าครบหมดแนะนำครับเรียนเชิญครับ
อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโจ้ครับสำหรับทริปวันแดงเดือดนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ
ได้ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครัับแต่เดี๋ยวมาลุ้นผลบอลกันว่าเป็นอย่างไร
บ ใช่ครับ ถูกต้องครับ <laughs>